ช่วงที่ 1 แขก VIP กับน้ำดื่มสยาม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับ 12 เมษายน 2568 วันสงกรานต์ครับ วันสงกรานต์วันนี้เป็นวันดีๆ ที่ญาติสนิทมิตรสหายก็จะได้กลับมาเล่นน้ำวันสงกรานต์ด้วยกัน และเป็นวันที่ครอบครัวก็จะได้มาเจอกันครับ วันนี้ครับผมบอกได้เลยครับว่า เนื่องจากเป็นวันครอบครัวแล้ว แขกรับเชิญผมที่เชิญมาวันนี้ก็เหมือนกับเขาได้ครอบครัวใหม่ เกิดขึ้นมาหลังจากที่เขาเลิกได้ทั้งบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้าครับ แน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับแขกรับเชิญทั้งสองนะครับ ซึ่งทางซ้ายมือผมครับ พี่สุขสันต์นะครับ เป็นอสส จากเขตคลองสามวาและทาง
พี่ประโยชน์ค่ะ
ขวามือผมพี่ประยงนะครับ
สวัสดีครับผมสุขสันต์
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ฝ่ายศูนย์ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับ
ครับผม
ผมทราบมาว่า พี่ได้มอบของขวัญชิ้นสำคัญเลยให้กับครอบครัว เมื่อก่อนทั้งบุหรี่มวนเลย ทั้งบุหรี่ไฟฟ้าเลย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับอาจารย์ครับ
หนักขนาดไหนพี่
ก็ทำยังไงนะครับก็ เป็นยังไงเราจะเลิกบุหรี่ได้
อ่า
ใช่ไหมครับก็เอ๊ะคิดไป ไปเอ๊ะเมื่อไหร่เราจะเลิกได้นะครับ
สูบมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่เด็กเลยไหม
ตั้งแต่12 ปีครับ
12 ขวบ
ครับผม
12 ขวบที่เริ่มแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนั้นก็เป็นบุหรี่มวน
เป็นบุหรี่มวนครับผม
วันวันหนึ่งกี่ซอง
ก็ ผมก็สูบมาเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
ครับก็ สองสามวันซองหนึ่งครับประมาณนั้นครับเราก็
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าพูดถึงกับที่สุขภาพของผมเนี่ยถ้าประมาณสัก3 วันเนี่ยซองหนึ่งก็ถือว่า หนักแล้วนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ตั้งแต่12 ขวบมานี่แล้วมาเลิกเอาตอน อายุเท่าไหร่
ตอนที่ผมมีครอบครัวครับผม
อ๋อตอนมีครอบครัวแล้ว
ใช่ครับแต่ตอนที่ก่อนจะมีครอบครัวก็ห่างๆมาหน่อย
ครับ
ครับแต่เลิกไม่ได้ครับอาจารย์ครับ
ก็ทั้งบุหรี่มวนด้วยบุหรี่ไฟฟ้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไฟฟ้าเนี่ยจะมาทีหลัง
อ่า
ตอนแรกจะเป็น บุหรี่มวน ทำยังไงเอ๊ะมันก็อดไม่ได้อดไม่ได้นะครับก็ พอดีมีบุหรี่ไฟฟ้ามานะครับ
อ่า
พอดีมีบุหรี่ไฟฟ้ามา เขาบอกว่ามันหอม มันหอมใช่ไหมครับ ลองดู ลองดูครับลองดูพอลองดูปุ๊บ บุหรี่มวนน่ะ ไม่ใกล้เลยครับ
พี่กำลังจะบอกว่าความคิดแรกของพี่ก็คือ
ถูกต้องครับก่อนที่ผมจะเลิกบุหรี่
ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเอามาแทนบุหรี่มวน
ใช่ครับ
อันนี้คือความคิดว่าเฮ้ย มันทำให้เลิกบุหรี่ได้
ใช่ครับ
อ๋อท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเขาคิดแบบนี้นะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันทำให้เลิกบุหรี่มวนได้มันก็จริงอ่ะพี่ พี่สูบบุหรี่ไฟฟ้าพี่ก็ไม่สูบบุหรี่มวนถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วพอพี่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปเนี่ย เกิดอาการยังไงบ้าง
ก็ แต่ถามว่ามันหอมมันหวานนะครับแต่ผมมาสังเกตนะฮะสังเกตดูฤทธิ์มันไม่ธรรมดาครับอาจารย์
เป็นยังไงพี่
โอ้โห แรงกว่าบุหรี่มวนอีกครับ แต่หอมแต่แรงฤทธิ์เนี่ย มึนเมาในขณะนั้นได้แต่ถ้าสมมติว่าเยาวชนอ่อนๆเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าเขาทำลักษณะอย่างนั้นน่ะเหมือนผมทำน่ะเพราะว่าภูมิต้านทานผมมันแก่อยู่แล้ว ใช่ไหมครับ ผมเป็นห่วง เยาวชนรุ่นใหม่ถ้ามาเจออย่างนี้บางที มันทำให้มึนเมาแบบหลอนไปได้เลยนะครับอาจารย์
ช่วงที่สูบบุหรี่มวนเนี่ย ร่างกายเป็นยังไงตอนนั้น
ก็ สุขภาพมันก็โอเคอยู่นะครับอาจารย์แต่พอมาพักหลังๆเรามาดูอาการของตัวเองว่า ทั้งครอบครัวทั้งอะไรหลายอย่างแล้วก็ตัวเองมาอยู่ กับ อาสาสมัครอสส เราจะทำยังไง แต่กับบวกกับสุขภาพของเราก็ไม่ค่อย จะดีเท่าไหร่
เจอไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปนี้น็อกเลยใช่ไหม
ยิ่งหนักเลยครับอาจารย์ครับ
ยิ่งหนักเลย
ครับผม แต่ผมถึงอยากจะบอก ทางเยาวชนรุ่นใหม่นะฮะลูกๆหลานๆนะครับก็ ใช่ครับถ้าห่างได้เป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดครับผม
ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าที่เราเลิกเนี่ย ไอ้ตอนที่เราสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย อาการมันเป็นยังไงมันเหมือนกับ
คือแรงมากครับอาจารย์ครับแรง คล้ายๆว่า เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกแบบ เย็น แล้วหนักอันตรายอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ความรู้สึกผมจะมีตรงนั้นเลย
เบอร์ไหม
ทำให้หน้ามืด
เบอร์ไปเลยครับ
เหรอ
แบบคล้ายๆเบอร์แบบจากปกติสมมติว่า ผมเมาอยู่ประมาณสัก 50-60% นะฮะถ้าเกิดสมมติว่าเราดูดบุหรี่ไฟฟ้าไปเนี่ย ก็คือความเมาได้เต็มร้อยเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ
มันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ขนาดนั้นเลยนะครับ
เหรอ
ผมเจอกับตัวเองมานะครับ ขนาดว่าไม่ต้องไปพึ่งเหล้าพึ่งเบียร์เลยแล้วผลสุดท้ายเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง
โอ้
มันจะเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ครับ ผมถึง ไม่ไหวแล้วไม่ได้แล้ว
มันเหมือนกับมันหลอนไหมตอนนั้น
ถูกต้องครับ
มันหลอนด้วยเหรอ
มันมีหลอนมันก็แบบปล่อยชีวิตแบบมันเหมือนแบบเหมือนคนเมาอ่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
โหท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ขนาดที่เรียกว่าพี่เขามีภูมิต้านทานมาจากบุหรี่มวนที่สูบกันมาตั้งแต่12 ขวบ
ใช่ครับ
แล้วบุหรี่ไฟฟ้าก็มันเพิ่งมา
เพิ่งมาครับผม
ก็เพิ่งเริ่ม
ใช่ครับแต่แล้วก็ เห็นมาถึงปัจจุบันทุกวันนี้ก็ รณรงค์อยู่แล้วนะครับก็ยิ่งผมมาได้เป็น
อสส
จิตอาสาอสสนะครับผมยิ่งมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะครับอาจารย์นะ ก็ ได้ไปฝึกแล้วก็เราต้องทำยังไง เราต้องมา เป็นผู้สอนหรือดูแล30หลังคาเรือนของผมนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
เรียกว่า เลิกบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่มวนเนี่ยเพราะเครื่องแบบอสสได้ไหม
โอ้โหสุดยอดเลยครับอาจารย์ครับยิ่งครับยิ่งเรามี
จริงเหรอ
หน้าที่ทำอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ ยิ่งของพวกนี้เรายิ่งไม่ทำนะครับ ก็ละทิ้งได้เลยแล้วก็ยิ่งกับครอบครัวของเราเนี่ยลูกหลานของเราเนี่ยเห็นเราทำไม่ได้ ต่อไปเขาอาจจะ ทำเป็นเรื่องอย่างก็ได้นะครับสำหรับ
โอ้โห
ลูกหลานของเราภายในอนาคตข้างหน้าทั้งที่ อนาคตสดใสนะครับผมยังอยากจะฝากถึงเยาวชนนะฮะเยาวชนที่จะมีความสดใส จะมีความสดใสรออยู่ข้างหน้า เราคิดให้มันดีๆนะครับสำหรับลูกหลานเยาวชนรุ่นใหม่นะครับผมขอฝากนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ จะทำให้ครอบครัวเราแบบ มีความสุข อะไรอะไรสิ่งดีๆจะได้เกิดขึ้นแก่ชีวิตของเราแน่นอนครับ
หลังจากที่เลิกมาเนี่ย ร่างกายเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ถ้าพูดถึงร่างกายนะครับมันก็เหมือน เราไม่ได้เอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในร่างกายนะครับอาจารย์ครับก็ รู้สึกว่ามันดีขึ้นครับ ดีขึ้นมากๆผมว่า100 ปียังน้อยไป
อืม
ผมยังบอกไปเลยนะครับว่า100 ปียังน้อยไปนะฮะความรู้สึกตอนนี้นะครับอาจารย์ครับ
ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เมื่อพี่เขาเลิกบุหรี่ไฟฟ้าได้เนี่ย สุขภาพหรือสิ่งต่างๆของเขาเนี่ยก็กลับคืนมาแล้วที่สำคัญเลยเหมือนกับเป็นของขวัญชิ้นสำคัญเลยใช่ไหมให้กับครอบครัว
ถูกต้องครับอาจารย์ครับทั้งครอบครัวนะฮะ เราได้ครอบครัวใหม่
อ่า
แล้วก็ เราเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับชุมชนเยาวชนของเราคนรุ่นหลังต่อไปครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าอสสนี่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนว่างั้น
ถูกต้องครับผม
พอมาเป็นอสสปุ๊บนี่เลิกเลย
เลิกเลยครับผมเลิกเลยครับ แต่ไม่เลิกอยู่อย่างหนึ่งนะครับ การทำงานร่วมกันจิตอาสา
โอ้โหนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้คือจุดหลักของผมเลยนะครับ
เห็นไหมฮะหลังจากที่มาเป็นอสสแล้วบุหรี่ไฟฟ้าก็เลิกและเลิกไม่ได้ที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สิ่งที่เป็นของขวัญที่สำคัญพี่ประยงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ก่อนที่พี่เขายังสูบเป็นยังไง
ค่ะ ไอ้ก่อนที่พี่สุขสันต์เขาจะสูบเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหมคะแต่ก่อนก็สูบบุหรี่ธรรมดา
อ่า
แต่ก็ขอขอบคุณคุณสุขสันต์มากนะคะที่ท่านรักยังรักครอบครัว แล้วก็ ไม่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็บุหรี่ธรรมดา แต่ ก็ ขอขอบคุณ ก็เพื่อสุขภาพของเขาใช่ไหมคะ ถ้าท่านรักสุขภาพของตัวเองท่านก็ต้องเลิกดูดบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็ อีกอย่างก็คือ เราเข้ามาเป็นอสส แล้วก็รับผิดชอบ30ครัวเรือน แล้วก็เราจะได้แนะนำ ชุมชนแล้วก็
เยาวชน
เยาวชนว่าการดูดบุหรี่ไฟฟ้า มันอันตรายขนาดไหน แต่ ที่สาเหตุที่คุณสุขสันต์เลือกก็คือ ดิฉันน่ะไอเป็นเรื้อรังอาจจะไม่เกิดจากคุณสุขสันต์ใช่ไหมคะแล้วก็จะมาเกิดจากครอบครัวเพราะว่า หนูเป็นคนไอมาตลอดค่ะ
อ๋อ ขณะที่พี่เขายังสูบอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไปทุกที่กับเขา
เราอยู่บ้านเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นั่งรถไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
เลยเป็นโรคเป็นไอเลย
ใช่ค่ะเป็นไอเรื้อรังมานานใช่ค่ะแต่ก็พอเราเข้ามาเป็นอสสใช่ไหมคะคุณสุขสันต์เขา
ไอเรื้อรัง
แต่พั
ก็เลิกก็อะไรให้กับครอบครัว
กหลังๆก็เห็นเงียบไป
ก็ขอขอบคุณที่ให้ของขวัญในวันสงกรานต์
แล้ว ยังไออยู่ไหม
ก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เรียกว่าแทบจะหายแล้ว
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดก็คือ ความ เขาเรียกว่าอะไรความอบอุ่นในครอบครัวที่สามีภรรยา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีให้กันนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
เขาสูบมานานตั้ง12ขวบ
ใช่ค่ะ
เขาเลิกได้เพื่อพี่
ค่ะ
เป็นยังไง
ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
นะ
ที่ทำสำหรับครอบครัว
อ่ะทีนี้ สุขภาพก็น่าจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ
มาเป็นอสสแล้วดีไหม
ก็ดีค่ะเราจะได้แนะนำพวกเยาวชนแล้วก็เป็นอีกอย่างก็เป็นตัวอย่างสำหรับครอบครัวด้วยแล้วก็จะได้นำเด็กวัยรุ่น เยาวชนว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันอันตรายมากนะคะ บางทีแบบ มันจะเข้าไปในปอดทำลายสมองทำลายทุกอย่างคือแม้กระทั่งสังคมอะไรทุกอย่างก็จะเข้ายากค่ะเพราะสังคมตอนนี้บางทียังไม่รับบุหรี่ไฟฟ้าและก็บุหรี่ธรรมดาด้วยค่ะ
ทีนี้ ถามเลย เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่ามันก็มีผลด้วยเกี่ยวกับไอ้ประเภทความปึงปัง
ค่ะ
หลังจากพี่เขาเลิกทุกอย่างแล้วเนี่ย ดีไหมสุขภาพของเขาในเรื่องนั้น
ค่ะสุขภาพเขาก็ดีขึ้นค่ะเขาก็
ฟิตไหมฟิตเปี้ยอะไรไหม
ใช่ค่ะ
ฟิตขึ้น
ค่ะ
<laughs> ฟิตขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับเห็นได้ครับว่า
ค่ะ
ผมเคยไปสัมภาษณ์อาจารย์สมเกียรติท่าน ก็เป็น แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เขาบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ก็มีสิทธิ์ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วย
ค่ะ
หลังจากเลิกแล้วดีไหม
ก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
<laughs>
ลุงนี้เลิกตั้งนานแล้วใช่ไหม
ลุงนี้เลิกตั้งนานแล้วครับอาจารย์ครับ ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือสิ่งที่ พี่เขาสูบมาตั้งแต่อายุ12และเลิกได้นะครับเนื่องจากว่า พี่ผู้หญิงไอด้วย
ค่ะ
และเมื่อเขา เลิกทั้งบุหรี่มวลบุหรี่ไฟฟ้าสุขภาพพี่เขาก็ดีขึ้นเอาละครับพี่สุดท้ายอยากจะให้ฝากอะไรกับ คนที่ ก็ว่าอยู่ว่าจะเลิกกำลังจะเลิกยังเลิกไม่ได้ พี่ฝากเขานิดนึงว่า
ได้ครับ
ควรจะทำยังไง
ครับก็ขอ ฝากนะครับ ทุกคนที่จะเลิกนะครับ อะไรมันสู้ความตั้งใจของเราไม่ได้แล้วก็กับครอบครัวหรือเราคิดว่า เราจะทำสิ่งใดเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันสายนะฮะเรา ตั้งใจอยู่ที่ใจของเราสักอย่างนะครับเราต้องทำให้ได้ แล้วก็ฝากไปถึงเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ อะไรสิ่ง ของเรากำลังเติบโตขึ้นมาคือวัยสดใสนะครับเราต้องมองไปข้างหน้า ว่าความสดใสมันจะเป็นยังไงนะครับขอฝากลูกๆหลานๆเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ผมคิดว่า เราต้องทำได้ครับเพราะว่าผมทำได้ เยาวชนต้องทำได้แล้วก็พี่ๆที่จะเลิกหรือน้องๆที่จะเลิกต้องทำได้ครับผมขอวันนี้ เป็นวันสงกรานต์นะครับผมก็จะเป็นวันปีใหม่ไทยของเรา ผมอยากจะมอบของขวัญตัวนี้นะฮะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจแล้วก็อยู่กับครอบครัวของเราให้เราคิดดีๆครับขอบคุณมากครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือของขวัญวันสงกรานต์นะครับที่พี่สุขสันต์มอบให้กับพี่ประยงคือการเลิกบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่มวนเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวเขามีสุขภาพที่ดีแล้วท่านผู้ชมล่ะครับบุหรี่ไฟฟ้าไม่ดีเลยนะครับ ถ้าคิดว่าจะเลิก พี่สุขสันต์บอกแล้วว่าไม่มีอะไรที่สายเกินไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์เช่นกันครับผม
และ ครับผมครับและ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ
ครับสวัสดีครับ